Yeah. That's your motherfucking last shit I say. Yeah. Real full motherfucker. I'ma say what I wanna say. I'ma do what I wanna do, man. You know what I'm saying, man. Fuck all y'all. Fuck all y'all, man. Yo. They still wonder who the fuck I am. P9D, yes, I will be the best I can. Fuck you who try to fuck my plan. They will never know how to handle thing into the place I stand. ฟังกันให้ดีแล้วกูจะบอกอะไรให้ ว่าที่ไหนตามที่ไหนสูงที่ไหนไพ่แค่พูดว่า respect คงไม่มีใครที่ไหนให้ไอ้พวกหูเหี้ยมึงไม่ต้องบอกเลยคนไหนใช่เย็ดแม่งไม่คิดจะดิดกูมันเหี้ยกันอย่างกษัตริย์ข้างในประวัติมึงลองไปพลิกดูเปรียบน้ำลายพวกแม่งก็เหมือนกับพิษงู The truth is I don't wanna fuck with all these fools stupid and a pit bull มันก็มีบางทีที่โปรดสัตว์และในบางทีก็มีที่พวกสถุนมันรุมระโดดกัดคิดอยากจะเป็น MC แต่มีแค่โจทย์หัดแล้วอย่าได้คิดจะเอาไปแพบกันว่า skill แล้วก็ rhyme พวกมึงโหดจัดเห็นพวกมึงแล้วกูตลกสัตว์เพราะว่าอยู่ในเกมป๊อกแต่ว่าพวกมึงก็บอกให้กูหลบฟลัดเพิ่งหัดแล้วแต่ทำเป็นสดสัตว์แฟนคลับเชิญเลยครับอวยโคตรกระจอกที่พวกมึงปกปักกูบอกให้มึงไปรักษาถ้า rhyme มึงป่วยแล้วโชว์คุยอะไรกันนักหนา skill มันห่างกับกูจนเกินจะนับหลางงเหมือนกับเดินอยู่พงไพรไต่เขาแล้วก็นับผาเฮียมึงคิดจะเป็น P1 2 3 for me no แต่งตัวกันดีแต่ rhyme อย่างกันนีโมกูต่อให้มึงอย่างน้อยไม่ต้องมีโลแม่มึงรวยได้ไงไปถามก็ซาในว่าทีโพวงการเนี้ยมันเลเวลอนุบาลจำใส่กระบาลนอกจาก rhyme มึงอย่าอันธพาลคุยคนเคยเห็นเคยเจอกันมาตั้งนานสุดท้ายพวกแม่งก็โชว์กันหมดเลยสั่นแล้วก็ดานกูก็ยังไม่เห็นเลยว่าใครแม่งจะเก่งเท่ากับเรียวรับให้ได้เจ๋งเท่ากับเรียวมีแต่คนเห่าให้กับเรียวแล้วก็พยายามจะกุเรื่องมาเป่าใส่ไฟให้กับเรียวมันก็มีบางทีที่คิดแล้วก็คิดคิดให้มันคิดอะไรทำไมกูเจ็บคันแบบนิดนิดต่อให้สิบสิบกูไม่ให้หลงแม้แต่เพียวอย่างมึงอะไม่มีสิทธิ์เลยที่จะกำแม้แต่เคียวมึงก็บอกไปดีว่าหวังแต่รวยแฟนคลับมึงก็เป็นไอ้พวกผู้หญิงหวังแต่คุยหาว่ากูยังเอาหวังแต่เงินหวังแต่รวยช่วยดูตัวเองกันนิดที่หวังแต่เฮงหวังแต่ซวยหลายคนก็บอกไม่รู้แม่งรันวงการคุยอะไรอะทำเป็นออกมาเจอทำเสร่อคุยอะไรอะแล้วทำมาเป็นเสนอถ้าเป็นเหอะคุยอะไรอะหน้าเวทีเขาเอาแต่เหวอทำเป็นเหม่อคุยอะไรอะเชิญเลยครับเชิญมึงเลือกข้างทุกสิ่งขึ้นอยู่กับคำที่พูดประจำที่มึงจะเลือกอ้างและสุดท้ายก็ถึงเวลาที่กูต้องเลือกบ้างถึงทำเดียวกันไม่ได้ก็แปลว่าอยู่กันคนละเชือกด้านอย่านึกว่าไม่มีใครเขาคิดจะทวงทันรับเป็นอิทธิฤทธิ์มากันครบจบกระบวนวันเห็นเหมือนตอนฝนตกขี้หมูไหลไปรวมกันเรียกกันมาบรรจบครบรามให้มึงรวมกับคุย เย็ดแม่พวกมึงคิดว่าพวกมึงเป็นใครไวะไอ้สัตว์ เรียงตัวเข้ามาเลยดีกว่าเฮียมึงทำเพลงด่ากูมาเลยดีกว่าไอ้สัตว์ ต่างคนต่างอยู่ไม่เป็นใช่ปะ ไอ้เฮีย มึงจะเอาไงมึงก็ไปคุยกันก่อนไอ้สัตว์แล้วค่อยมาว่ากันทั้งวงการเลยไอ้เฮีย